อีกทางปุญญาพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บาเพ็ญแล้วนะโอกาสนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอที่ส่วนกุศลน,นี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยร่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลน,นี้ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานและข้าพระเจ้าทั้งหลายขอที่สุขสขุสนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย้ปก,ปก่กเ,เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพกรักาขาพเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลุลบิภพและพระยายยมราชขอเทพ พเจ้าทั้งหลายพระพยาย,ยมราชจงโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศล ขราพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดและขออุทิศสุศุลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่สวยความสุขอยู่ก็ดีสวยความทุกขอยู่ก็ดีเป็นญาติก็ดีมีใช่ยญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาสุขสลนี้พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับนาการระบาดเดี๋ยวนี้เธอคนละบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว ณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เธอ